ช้างป่าลงโป่ง โดยสังคีต จันทนโพ ช้างป่าชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงๆ ที่เราเรียกกันว่าเป็นโขลง และคำว่าโขลงก็มีจำนวนไม่เท่ากัน โขลงเล็กๆมีไม่ถึงสิบตัวก็มี ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของป่าอาหารและการถูกรบกวนจากคน โขลงหนึ่งหนึ่ง จะมีช้างแก่ๆเรียกกันว่าแม่แปลกเป็นตัวนำฝูง ออกท่องเที่ยวหากินนำฝูงหลบลี้ภัย พาโขลงเลือกที่นอนในเวลากลางวัน และจะออกหากินอีกก็ในตอนเย็นๆการที่ให้ช้างแก่ๆนำฝูง ก็คงจะเกิดขึ้นจากช้างรุ่นลูกๆหลานๆ เคยเดินทางตั้งแต่ตัวเล็กๆมาแล้ว โตขึ้นก็เลยติดเป็นนิสัยตามแม่ตามย่าตามยายช้างของมันต่อไป ช้างโขลงหนึ่งมักจะมีเชื้อสายทางแม่ใกล้ชิดกัน แต่ช้างตัวผู้เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมา ก็มักจะถูกตัวผู้ที่โตกว่ากีดกัน แย่งกันผสมพันธุ์อาจถูกขับไล่ออกจากโขลง บางครั้งตัวผู้ที่แตกเนื้อหนุ่มใหม่ๆมักจะถูกไล่ให้ออกจากโขลง บางตัวก็อาจจะแข็งแรง และต่อสู้ไล่ล่าโขลงเดิมได้สำเร็จ แต่ตัวที่ทำการปฏิบัติไม่สำเร็จ ก็จะต้องไปหาตัวเมียใหม่ในโขลงอื่นๆผสมพันธุ์กันต่อไป บางตัวพออายุมากขึ้น บางทีก็ไม่ชอบอยู่ในโขลง ดูคล้ายๆว่าเซ็งเบื่อความจุ้นจ้านในโขลง ชอบท่องเที่ยวออกไปอยู่ตัวเดียวโดดๆเรียกกันว่าช้างโทน บางทีก็เป็นช้างแก่ หากมันเข้าใกล้โขลงใดและได้กลิ่นช้างตัวเมียเป็นสัตว์ มันอาจจะเข้าไปผสมพันธุ์ บางครั้งก็ต้องต่อสู้แย่งชิงกันกับจ่าโขลงเดิม หากชนะก็จะได้ผสมพันธุ์ นอกจากเหตุผลที่ว่าลูกหลานมันเคยเดินตามย่าตามยายของมันเสียจนเคยชิน มันจึงคงสมัครใจตามเรื่อยๆไป แล้วอาจจะเป็นเพราะเหตุที่ว่าช้างป่าแก่ๆมีความชำนาญในทางภูมิประเทศ พาโขลงไปด้วยความชำนาญ รู้แหล่งผลไม้ป่าโป่งน้ำซับ แม่แปลกนำโขลงนี้ ผิวหนังมักจะเปลี่ยนเป็นจุดขาวๆ หรือเป็นกระเป็นสีน้ำตาลด้วยความชรา มักจะมองเห็นเป็นสีหม้อใหม่ อาหารช้างมักจะเป็นประเภทพืชหน่อไม้ใบไผ่เปลือกไม้หญ้ากล้วยอ้อยลูกไม้ป่า ช้างจะย้ายถิ่นไปบ้างตามฤดูกาล เช่นตอนเข้าพรรษากลางฤดูฝน ช้างจะชอบไปอยู่ตามป่าไผ่เพื่อกินหน่อไม้ เวลาที่ช้างกินหญ้า มันจะเอางวงคว้าหญ้าดึงขึ้นมาเป็นฟ่อน หากมีกรวดทรายติดขึ้นมามากๆมันจะยกขาข้างหนึ่งขึ้น แล้วเอาหญ้านั้นฟาดไปมากับขา เพื่อให้ทรายร่วงหล่นเสียก่อน ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ครั้งแล้วแต่โอกาสอำนวย ช้างชอบกินดินโป่ง บนเส้นทางที่มันท่องเที่ยวหากินนั้น ช้างจะชอบแวะหรือผ่านไปตามดินโป่งต่างๆเพื่อหากินดินโป่ง ดินโป่งจะมีลักษณะละเอียดสีขาว มีเป็นแหล่งๆมักพบได้ตามเนินเขาตีนเขา ช้างป่าชอบหากินเวลากลางคืน และนอนในตอนกลางวัน ชอบออกหากินประมาณบ่ายสี่โมงเย็น หากินเรื่อยไปในดง มุ่งหน้าไปทางทุ่งกว้าง แล้วก็จะหากินตามชายทุ่ง ในเวลาใกล้พลบค่ำ ลูกไม้ป่าอื่นๆจากทุ่งหนึ่งไปอีกทุ่งหนึ่งเรื่อยไปจนสว่าง หากินหญ้าตามทุ่งลูกไม้ป่าอื่นๆ จากทุ่งหนึ่งไปอีกทุ่งหนึ่งเรื่อยไปจนสว่าง พอแดดเริ่มสาดส่องก็เข้าป่าเข้าดง วนเวียนเที่ยวหาที่นอนที่ครึ้มๆและร่มเย็นต่อไป ช้างนอนก็หมายถึงยืนหลับ ตัวจะโอนเอ็นไปซ้ายไปขวาอยู่เรื่อยๆ บางครั้งก็นอนตะแคงราบลงกับพื้นดิน งาก็วางราบๆลงบนพื้นเช่นเดียวกัน เวลามันขยับหัว งาก็จะลากครูดกับดิน ชาวบ้านป่าเห็นรอยเข้าเช่นนั้นก็ประเมินได้ว่าช้างตัวนั้นงายาวเท่าไหร่ ผมนำเรื่องราวของช้างป่ามาเล่าเล็กๆน้อยๆเพื่อจะได้ให้ท่านผู้ฟัง รู้ถึงเหตุและผล ว่าพรานไม่ได้ยิงช้างทุกคน พรานหลายคนมีมโนธรรมมีความรู้สึกว่าช้างนั้นเมื่อตายไปเกิดใหม่ ช้างนั้นก็จะได้เป็นมนุษย์ ถึงจะมีแผนที่สังเขป บอกทิศทางไปหนองโป่งช้างอยู่ในมือ แต่ป่าก็คือป่า ไม่ใช่สวนสาธารณะเหมือนอย่างในตัวเมือง ด่านสัตว์ทางที่แน่ใจ ว่าจะหาไปสู่หนองโป่งช้าง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหนองตะกวด เกิดมีทางแยกตัดกันชวนให้งุนงงอยู่หลายแห่ง ต้นไม้ใหญ่ที่ถูกมีดถากทำเครื่องหมายกากบาทบอกทิศทางไว้ในแผนที่ ก็ดูเป็นต้นไม้ใหญ่ไล่เลี่ยกันไปทั้งสิ้น จึงได้กำหนดเอาว่า หนองน้ำขอบโป่งช้างที่จะนั่งอยู่ทางฟากตะวันตกของด่านใหญ่ มีขนาดไล่เลี่ยกันไปหมด สำราญกับพวกอีกสองคนตระเวนหาห้างริมหนองน้ำจนตะวันชิงพลบ ทั้งเพลียและอ่อนใจจนจะเลิกล้มความคิดกลับที่พักอยู่รำร่อแล้ว จึงพบทางแยกจากด่านใหญ่ทะลุหายเข้าไปในดงทึบ ลองบุกลุยเข้าไปดู ก็ได้พบหนองโป่งช้างสมดังที่ตั้งใจ มองเห็นห้างยิงสัตว์ขัดอยู่ที่ซุ้มไผ่ใหญ่ขอบหนอง เป็นห้างผูกใหม่ๆซุ้มไม้บังไพรใบเริ่มหลุด หนองน้ำโป่งช้างนี้เป็นแอ่งกลมกว้างประมาณสิบห้าเมตร จากขอบหนองลาดลึกลงไปเป็นรูปก้นกระทะ ตรงกลางยังคงมีน้ำเหลืออยู่บ้าง ความกว้างนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามเมตร ดูด้วยตาเปล่าๆก็พอจะเดาได้ว่า อีกไม่นานนัก น้ำโคลนสีโอวัลตินอ่อน ก็คงจะแห้งผาก ตอนที่เข้าไปนี้สำราญก็เห็นแล้วว่า ขอบหนองเริ่มแตกระแหงแล้ว มีทางที่เป็นด่านสัตว์ลงโป่งลงหนองเป็นช่องกว้างอยู่ทางทิศเหนือ รอยสัตว์ถิ่นเช่นหมูกวางวัวแดง เต็มขอบหนองจริงดังคำบอกเล่าของพรานรถรากไม้ที่ทำแผนที่ไว้ให้ ห้างยิงสัตว์ขนาดนั่งคนเดียวในกอซุ้มไผ่ใหญ่ติดขอบหนองลูกระนาด พื้นที่นั่งห้างสูงราวสองเมตรครึ่ง ถึงจะต่ำไปสักหน่อยและก็อันตรายจากสัตว์แต่ก็สะดวกต่อการปรับตัวปรับทิศทางการยิง ท้องฟ้าเริ่มขมุกขมัว มองดูต้นไม้ขอบหนอง ชะลูดเหมือนไม้ปักไว้ตามขอบหนองน้ำสายตาถูกใช้ให้เป็นประโยชน์โดยการสังเกตภูมิภาคภูมิประเทศรอบหนองแต่เพียงคร่าวๆแล้วรีบโหนตัวขึ้นไปนั่งบนห้าง สำรวจความเรียบร้อยของลูกระนาด จัดบังไพร วางปืนวางย่ามเข้าที่ เป็นเวลาเดียวกันกับที่ความมืดโรยตัวลงปกคลุม ดังนั้นสำราญพองแรง พรานมือใหม่จากเมืองหลวงไปกางเต็นท์กันที่ทุ่งโป่ง ทุ่งหญ้าคากว้างใหญ่ สัตว์ประเภทกวางเนื้อทรายก็ชุกชุม ตะวันคล้อยต่ำใกล้จะพาดยอดไม้ จี๊บเด่นสงครามที่ส่งไปรับตะเกลี้ยงพรานเท่าบ้านโทก แต่ผิดหวังเพราะพรานมือดีเป็นไข้หวัด ไอโคลกโคลกขึ้นมาเสียงไอของแกก็คงจะไล่สัตว์ไปหมด เมื่อหมดหวังที่จะได้พรานนำทางไปนั่งห้าง สำราญจึงตัดสินใจออกเดินทางไปตามแผนที่ที่เขียนเอาไว้อย่างลวกๆซึ่งก็เขียนโดยหัวหน้ารถลากไม้เขียนเอาไว้ให้ และค้นหาหนองโป่งช้างจนเจอ และได้นั่งห้างเมื่อตอนตะวันพลบ ระยะเวลาชั่วหม้อข้าวเดือด ก็แว่วเสียงแกรกกรากมาแต่ไกล เป็นเสียงสัตว์เล็กคล้ายหนูวิ่งไปบนใบไม้แห้ง มุ่งหน้าจะลงมากินน้ำ เสียงมาหลายตัว วิ่งวิ่งหยุดหยุดมาเป็นช่วงๆเสียงแกรกๆไล่หลังหนูมาเป็นช่วงจังหวะช้าๆหลายทิศทางมุ่งหน้าจะลงหนองน้ำ เสียงมันใกล้เข้ามาทุกที พรานสำราญจากในเมืองงุนงงไปหลายตลบ เดาไม่ออกว่ามันคือตัวอะไร ไม่เคยได้ยินเสียงชิ้นนี้มาก่อนเลย ไม่วิ่งไม่ย่อง เสียงมันคล้ายคืบคลานเข้ามาช้าๆและมาพร้อมๆกันที่หนองน้ำตัวที่ได้ยินด้านหลัง เสียงมาหยุดที่ข้างซุ้มไผ่ อึดใจหนึ่งก็ได้ยินเสียงคลานต่อไปลงหนองน้ำ ด้วยความอยากรู้ว่าไอ้เสียงพิลึกพิลั่นนั้นมันเป็นเสียงอะไร พรานสำราญกดสวิตช์ไฟฉายสาดลำแสงไปที่เสียงนั้น ครับ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ชื่อของมันไม่เป็นมงคล และเป็นภาษาด่าที่สุดเลวนั่นก็คือเหี้ยครับ หนองตะกวดหรือหนองเหี้ย หรือหนองโป่งช้างมันก็อันเดียวกัน ที่ติดใจในตอนแรกๆว่าใครหนอใครเป็นคนตั้งชื่อ เดี๋ยวนี้เห็นจริงเห็นจังด้วยพันเปอร์เซ็นต์ พรานสำราญดับไฟส่องสัตว์เสีย และไม่สนใจจะยิ่งเหี้ยหลายตัวนั้น ยังไม่ทันจะสองทุ่ม เสียงสัตว์ถิ่นที่มีขนาดใหญ่แหวกป่าเข้ามาทางทิศใต้ทางด้านหน้า เสียงกิ่งไม้แห้งถูกเหยียบดังโพเพกรบแกรบ เสียงเรียวไม้ ดีดวัดไปโดนเขาสัตว์ดังป๊อกแป๊ก ท่ามกลางความเงียบในป่า เสียงเช่นนี้เขย่าขวัญพรานใหม่ดีนัก เพราะการเป็นพรานนั่งเดี่ยวในความวิเวกและสงัดนั้น ความรู้สึกจะสร้างภาพภูตผีปีศาจพวกสัตว์ร้ายผีโป่งร้อยแปดชนิด ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เมื่อใกล้จะถึงขอบหนองน้ำ เสียงนั้นก็หยุดเงียบสนิท พรานสำราญสรุปเอาว่าคงจะเป็นวัวแดงมาหยุดยืนในดงรก จับเวลาดูประมาณสิบห้านาที ที่ทุกสิ่งยังอยู่ในความสงบเงียบ เหมือนไม่มีสัตว์ใหญ่มายืนซุ่มเพื่อจะรอลงโป่งกินน้ำกลางหนองตามที่หูได้ยิน พรานนั้นก็นั่งนิ่งไม่ขยับตัวให้พุ่มไผ่ไหวตัวเป็นที่ผิดสังเกต ธรรมชาติของสัตว์ป่ายามจะลงกินน้ำหรือลงโป่งก็จะเป็นแบบเดียวกันหมด มันจะระแวงภัยเชิดหน้าชูจมูก เพื่อสูดดมรับกลิ่นที่ทำให้มันเกิดความรู้สึกถึงอันตราย หูจะกระดิกปรับหาเสียงที่ผิดปกติผิดสังเกต จากแอ่งน้ำและบริเวณโดยรอบ อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมง เป็นช่วงเวลาที่พรานจะต้องใช้ความอดทนอย่างที่สุด เป็นการหยั่งเชิงกันระหว่างพรานกับสัตว์ทุกชนิดที่รักชีวิตเหมือนเรา มันเป็นวินาทีของการชิงไหวชิงพริบกัน และก็แปลกที่อยู่มาตั้งนานไม่ไอไม่จาม พอตอนเข้าด้ายเข้าเข็ม ดันเกิดอาการเช่นนี้ขึ้นมา ชิบหายแล้ว ร่วมครึ่งชั่วโมงผ่านไป จึงได้ยินเสียงสัตว์เริ่มเคลื่อนไหว เป็นการขยับขาย่ำเดิน เสียงดังกับเหมือนเป็นการออกอากาศว่า จะมีปฏิกิริยาอะไรตอบโต้บ้างจากหนองน้ำโป่งตะกวด เสียงมันหยุดลงแล้วกลับย่ำอีก ทำช้าๆอยู่แบบนั้น แสดงว่ายังติดใจที่จะลงโป่งอยู่เพื่อกินน้ำ พรานสำราญก็ยังซุ่มเงียบ ไม่ว่าขาสะโพกเหน็บจะกินจนชาไปแล้ว เกือบจะสิ้นสุดความอดทนอยู่แล้ว พรานก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ในความเงียบนั้น มีเสียงโหยหวนสะท้อนสะท้านแทรกไปทั้งตัว พรานเย็นเยือกทั่วทุกขุมขน พุ่มไผ่คล้ายจะระริกสั่นไปตามเสียง เสียงนั้นกูทอดยาวสะท้อนสะท้านและจางหายไปในอากาศ เดาเอาว่าเป็นวัวตัวผู้หนุ่มฉกรรจ์ ในความเงียบสงบเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงที่ตัวเองหายใจ แล้วจู่ๆก็เกิดเสียงกังวานไปทั่วป่าอย่างไม่คาดคิด ท่ามกลางดงทึบที่มืดสนิทเช่นนี้ ทำให้ความรู้สึกวูบปรับไม่ทัน ช่วงที่มันระแวงภัยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะลงกินน้ำดีหรือไม่นั้น ยังเกิดอารมณ์สวาทหาคู่ผสมพันธุ์อยู่อีก อีกใจหนึ่ง ก็ฟังดูคล้ายเสียงกู่ของกระทิง แต่รอบๆขอบหนองตอนที่เดินหาห้างเก่าตามแผนที่นั้น เห็นมีแต่รอยวัวแดงทั้งนั้น พรานสำราญพยายามควบคุมสติให้เข้ารูปเดิม พานท้ายปืนสนิทแนบร่องไหล รอจังหวะรับมือกับวัวตกมันตัวนั้นอย่างสุขุมเยือกเย็น สิ้นเสียงร้อง มันยังเอาตีนกระทืบพื้นดินดังกุบกับ ครู่หนึ่งเสียงกิ่งไม้ใบไม้ก็หักผงผางเหมือนกับทีแรกแต่ก็ห่างออกไป เสียงไม้ดีดขาดังโป๊กเป๊กห่างออกไปจนสิ้นเสียงกลับไปตามเส้นทางเดิมเหมือนตอนขามา ถึงตอนนี้ พรานสำราญเอาปืนพาดบังไพร จับปลายเท้าดึงออกมาให้เลือดลมเดิน หมดอาลัยว่าเกมล่าวัวคืนนี้ล้มเหลวเสียแล้ว คงจะเป็นเพราะห้างที่ทำไว้ต่ำมาก ประกอบกับการมานั่งตะวันร้อนๆชิงพลบเป็นเวลากระชั้นชิด กลิ่นสาบตัวมนุษย์ยังอบอวลคลุ้งอยู่ เหนือบริเวณอ่างน้ำไม่มีแดดมาช่วยแผดเผา ไม่มีลมพัดให้กลิ่นแปลกของมนุษย์หายไปก่อน ฟ้าคืนนั้นมืดสนิท ดวงดาวระยิบระยับเหมือนกากเพชรบนผ้ากำมะหยี่ เสียงนกตบยุง หรือชาวบ้านเรียกนกกระบ้า ส่งเสียงร้องจ๋องจ๋องแหลมลึกเป็นจังหวะสม่ำเสมอในความมืดและความวิเวก ค้างคาวโฉบลงคาบแมลงเหนือหนองน้ำเสียงหวีดเบาๆแต่เสียงปีกนั้นกระพือลมดังพึบพับ ตุ๊กแกป่าก็ร้องทักมาจากโพรงไม้ฝั่งตรงข้าม หัวใจยังเต้นแรง สำหรับพรานสำราญทำให้ไม่ง่วง มีแต่ความมืดสนิทรายรอบตัวในเวลากลางคืน ดวงดาวเท่านั้นที่อยู่เป็นเพื่อน ความสงบเงียบที่สอดแทรกด้วยแมลงกรีดปีก จิตใจเลื่อนลอยไปไกลนานเท่านาน ป่านั้นสงบเงียบปืนผ้าตกลักษณะเช่นนี้ หากพรานไม่เกรงกลัวกับความเงียบสงบก็ไม่มีอะไรน่ากลัว อากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนั้นถูกสูดอัดเข้าไว้เต็มลมหายใจ มันเป็นความสุขสุดยอดอย่างที่ปรารถนาแก่ตัวเองตามลำพังกลางป่า ความมืดสนิททำให้มองอะไรไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือของตัวเอง เสียงลมพัดสอดแทรกตามยอดไม้สะบัดโยกเสียงสู้ๆร่วมกันกับเสียงร้องของแมลง จนกระทั่งเสียงร้องของงูปี่แก้วที่แยกไม่ออก เสียงงูเหลือมเรียกคู่ งูจงอางกรีดกริงในฤดูผสมพันธุ์ ชีวิตในอดีตปรากฏภาพในความรู้สึกเหมือนอัตโนมัติ ล่องลอยย้อนไปไกลแสนไกล เท่าที่สมองและชีวิตความทรงจำจะรำลึกถึงได้ ยังไม่ทันเที่ยงคืน ป่าที่เงียบแล้วกลับยิ่งเงียบสงัดเข้าไปอีก เสียงป่าเสียงไม้หักผงผางแว่วมาแต่ไกล เสียงนั้นเข้าใกล้เข้ามาทุกที เสียงไม้ล้มเสียงกระบอกไม้ไผ่แห้งแตกแทรกผสมมาเป็นระยะระยะ พรานไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามจะรู้ได้ทันที ว่านั่นคือเสียงจากโขลงช้าง มันมุ่งหน้ามาหนองน้ำอย่างอดอยากปากแห้ง นึกถึงหนองน้ำที่แคบกับห้างยิงสัตว์ที่ต่ำ พรานสำราญเริ่มหนักใจ และรีบเปลี่ยนท่านั่งที่พร้อมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม หลังช้างนั้นดูเหมือนว่าจะสูงกว่าห้างเสียอีก วิธีแรกก็จะฉายไฟสกัดไม่ให้ฝูงโขลงช้างลงถึงน้ำได้ ช้างไม่มีการระแวงภัยก่อนที่จะลงกินน้ำเหมือนวัวแดง เมื่อเปิดไฟฉายห้าท่อนกราดแสงขึ้นยอดไม้และตัดความมืดพุ่งสู่ท้องฟ้า เพื่อให้ช้างตื่นตระหนกย้อนกลับทางเก่า เป็นเวลาเดียวกันกับลูกช้างน้อยตัวสูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรโผล่พรวดลงปากทางด่านมาพอดี ลูกช้างก้มหน้าเดินงุดงุดและลงหนองน้ำที่กลางหนอง พรานสำราญเล็งไฟฉายไปที่หัวเห็นประกายตาสะท้อนไฟฉายแดงยิบหยีเหมือนตาหมูป่า มันชะงักหยุดรีรอ พรานกราดลำไฟเป็นวงกว้างจี้ไปที่ปากทางด่านโขลงช้างที่ตามมาก็พากันหยุดชะงัก มองเห็นได้ชัดว่าป่าไหวยวบยาบ ได้ยินเสียงไม้หักโผล่โผล่ ได้ผล ลูกช้างหยุดชะงักเดินถอยหน้าถอยหลังอยู่สักเสี้ยววินาที ก็หันหัวคืนปากด่านไปหาโขลง พรานแกว่งลำไฟกราดขึ้นสูงสลับลงต่ำไล่ให้รีบหนีไป หัวใจพรานนั้นเหมือนคนเข้าไปตีกลอง คนเป็นโรคหัวใจจะตายก็คงเป็นตอนนี้ เสียงไม้ไร่หักโครมครามโผงผางไกลออกไป พรานสำราญที่บินเดี่ยวจนประสาทจะกินตาย เปลี่ยนจากเครียดมาเป็นขบขันกับภาวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มานั่งห้างดักยิงวัวกลับมาเจอโขลงช้าง มีหนำซ้ำยังเป็นช้างระดับอนุบาลเสียอีก กลับที่พักพรุ่งนี้ คงได้หัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง ยิ่งดึก อากาศก็เย็นลงทุกทีจนรู้สึกหนาวเย็น ความง่วงชักจะเข้ามาเยือน ในที่สุดก็เอนตัวลงนอนตัวงอเป็นกุ้งไม่สนใจแล้วว่าสัตว์อะไรจะเข้าไปโป่งอีก หลับเพลินๆไปจวบจนฟ้าสาง เสียงไม้ไร่หักดังโผงผางกลับดังขึ้นอีกครั้ง แสดงว่าช้างโขลงนั้นหวนกลับมาเพื่อจะกินน้ำให้ได้ คราวนี้มาแรงและมาเร็ว เหมือนยอมทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะถูกยิงตาย อาจจะเป็นด้วยโมโหหรือหิวน้ำจัด เสียงตึงตังโครมครามใกล้เข้ามาทุกที คราวนี้โขลงช้างเข้ามาในทิศทางตรงกันข้ามกับตอนกลางคืน พรานสำราญกำปืนในท่าพร้อมยิง สายตารับอยู่ที่แนวป่าไม่ไหวกระเพื่อม ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เหงื่อในอุ้งมือที่กำคอปืนก็เหนียวหนับ เย็นสันหลังและท้ายทอย เหงื่อการแตกท่วมตัว แต่สะบัดร้อนสะบัดหนาว ลมหายใจแรงและไม่เป็นจังหวะ พรานนั้นตั้งสัจจะตั้งแต่เริ่มเที่ยวป่ามาแล้วว่า เขาจะไม่ยิงฆ่าสัตว์เหล่านี้ ก็คือลิง ค่าง บาง ชะนี เพราะสภาพสัตว์เหล่านี้ตอนถูกยิงแล้วก็เหมือนทารก เหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็ก ส่วนสมเสร็จ เต่า ช้าง สัตว์ประเภทอายุยืน เช่นเต่าช้าง อายุนับหนึ่งร้อยปี ชาติหน้าจะมีจริงหรือไม่ก็ช่าง แต่เขาเชื่อว่ากรรมนั้นมีจริง และการชดใช้เวรกรรมนั้นยาวนานนัก อีกอย่างหนึ่งเขาถือว่าสัตว์พวกนี้ไม่ใช่อาหารของชีวิต ลูกช้างตัวเมื่อคืนนี้เดินนำหน้าพรวดพราด ลุยเข้ากลางหนองน้ำ มีสีดออีกหกเชือกตามหลัง ใช้งวงดูดน้ำทันทียังไม่หวั่นเกรงภัยและรีรออะไรทั้งสิ้น ตัวสุดท้ายที่คุมขบวนลงมานั้นเป็นแม่แปลก ขนาดสูงใหญ่มหึมา และเห็นขนายสีเหลืองแพลมออกมาจากมุมปาก มันเดินช้าๆเหยาะย่างลงมา ไม่ลงหนองเหมือนลูกโขลง แต่กลับเดินเลาะขอบหนอง ใช้งวงตีพงรกพงหญ้าซ้ายทีขวาที สลับกันไปเรื่อยเข้ามา เหมือนกับจะให้หายสงสัยว่า แสงอะไรกันที่ทำให้พวกมันตื่น ขวางทางลงหนองโป่งได้ยังไง ตอนนั้นเป็นเวลาเช้าตรู่ ลมตกใบไม้สงบนิ่งไม่ไหวติง โขลงช้างไม่ได้กลิ่นคนบนห้าง แม้จะห่างกันแค่ไม่ถึงสองวา พรานสำราญมองดูก็เห็นได้ชัดว่า ต้นขาซ้ายของแม่แปลกมีแผลบวมเป่งขนาดส้มโอลูกเล็กๆซึ่งเป็นสีเหลือง มันเป็นแผลจากการถูกปืนแก๊ปของพรานป่าชาวบ้าน และกำลังอักเสบ ความสูงใหญ่ของแม่แปลกตอนนี้ ดูยังกับภูเขาเคลื่อนที่ได้ อารมณ์คงหงุดหงิดเครียดแค้นเพราะบาดแผลจากกระสุนปืนอักเสบ มันเป็นวินาทีที่น่าสะพรึงกลัว สถานการณ์ของพรานสำราญนั้นคับขันสุดชีวิต จุดสามเจ็ดห้าแมกนัม ประทับไหล่เล็งตรงโหนกน้ำเต้าที่หน้าผาก ระยะแค่ไม่ถึงสิบเมตร ยิงช้างยังไม่ถูกก็ควรไปลาหมาแก่ตาย และก็ลาออกจากอาชีพพรานเสีย มันเดินเบียดซุ้มไผ่จนห้างไหวยวบยาบ มือกำคอปืนชูขึ้นด้วยมือขวา มือซ้ายยึดลูกระนาดที่รองนั่งห้างยิงสัตว์เอาไว้กันไม่ให้กลิ้งตกลงไป แม่แปลกเห็นสิ่งผิดสังเกต เอี้ยวตัววกขวาแล้วเหลือบตาขึ้นมาดู ช้างกับพรานอยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งวา พรานเอาปากลำกล้องปืน จิ้มพรวดเข้าไปใกล้ลูกตา มีเสียงดังพรึบ
นี่แน่มึง
แม่แปลกที่สูงใหญ่วูบหายไปในพริบตา รวดเร็วจนมองไม่ทัน มันวิ่งรวมกับโขลงช้างกลางหนองน้ำได้อย่างรวดเร็ว แค่แมลงวันกระพือปีก โขลงช้างหยุดกินน้ำพากันยืนเป็นแถวหน้ากระดานเบียดชิดกันแน่นหันหัวเข้าหาทางปืนจากพรานทุกตัว ช้างน้อยยืนนิ่งอยู่หน้าโขลง ตัวแม่แปลกยืนอยู่ปีกขวาสุด ขั้นกลางระหว่างโขลงช้างกับห้างยิงสัตว์เหมือนบังเป้า พรานสำราญเล็งปืนไปที่หางตากับกกหู เซฟปืนถูกปลดแล้วสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ผ่อนระบายออกมาทีละน้อย ข้อนิ้วมือข้อแรกของนิ้วชี้แตะด้านข้างไกปืน รอวินาทีสังหาร ถ้าแม่แปลกโบกใบหูม้วนงวงขึ้นจูบปากเมื่อใด มันเป็นสัญญาณของการเข้าตะลุมบอลของช้างป่า ตอนนั้นปลายนิ้วชี้ก็จะเลื่อนแตะไกปืนด้วยเวลาไม่เกินยี่สิบวินาที ชีวิตก็ต้องแลกด้วยชีวิต วินาทีต่อวินาทีมันยาวนานเสียจนไม่เชื่อว่า เวลาทำไมมันช้าอย่างนั้น ลาก่อนช่วงเวลาที่ยังครองสติได้ คิดเหมือนกันว่าสิ้นสุดชีวิตกันเสียทีสำหรับชีวิตที่ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะผกผันไปทางใด ภาพลูกเมียปรากฏให้เห็นในความรู้สึก กับวินาทีที่ถูกช้างเหยียบแบน นิ้วยังไม่ยอมแตะไกปืน ยังมีเวลาที่ได้คิดว่า ได้เคยให้สัจจะไว้แล้ว ว่าจะไม่ล่าสังหารเต่าลิงค่างบางชะนีช้าง ใจนั้นรักและเวทนา ช้างไทยกับคนไทยนั้นคู่กันมาตั้งแต่ในประวัติศาสตร์แล้ว เรามาเที่ยวป่าเราไม่ได้มาล่าช้างยิงช้าง กับสายลมนี้ หากช้างได้ยินและรับรู้ก็จงเว้นคลาดจากกันไป อย่าได้มาพบเราและคนอื่นๆเลย ช้างเอ๋ยหลุดพ้นจากชาตินี้ช้างก็จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราไม่มีเจตนาประสงค์ร้ายต่อช้าง อย่าให้ต้องเข็นฆ่ากันเลย หลีกทางเว้นทางเสียเถิด หลีกไปเสียอย่าระแวงเราเลย ช้างน้อยออกเดินนำหน้าผ่านซุ้มไผ่ ผ่านห้างยิงสัตว์ ไปเข้าเส้นทางด่านสัตว์ที่วัวแดงมายืนสะดุ้งโป่งเมื่อคืนนี้ สีดออีกหกเชือกเดินตามติดๆเป็นแถวเรียงหนึ่ง แม่แปลกรอสีดอจนตัวสุดท้ายจวนจะพ้นขอบหนอง ผ่านปากลำกล้องปืนแค่ห้าเมตร ตาของแม่แปลกชำเลืองดูพรานประทับปืนติดบ่าเตรียมลั่นกระสุน ศูนย์หน้าศูนย์หลังจี้จับที่รูหูจุดตายไปจนแม่แปลกขึ้นจากขอบหนอง เสียงไม้ไร่หักโผงผางห่างออกไปทุกที จนสิ้นเสียง ในที่สุดความเงียบสงบก็แผ่ปกคลุมอาณาบริเวณนั้นต่อไป คำพูดที่พูดในใจล่องลอยไปในอากาศเหมือนคนเพ้อเจ้อประสาทกลับ ไม่เป็นสิ่งแปลกประหลาดเลย สำหรับคนที่เคยมีชีวิตพรานมาแล้ว ช้างนั้นรู้ถึงกระแสจิตที่ส่งออกไปตอนที่คนกลัวตาย เครื่องส่งและเครื่องรับปรับคลื่นกันได้พอดี ช้างพูดกันไม่ได้ แต่ช้างทุกตัวแม้แต่ช้างน้อยก็รู้ว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว หากช้างจะไปเกิดเป็นคนดังคำอธิษฐานก็ขอให้ทุกตัวโชคดี สิ้นเสียงไม้หักพรานสำราญก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ว่าช้างนั้นคู่กับประเทศไทยมาช้านาน ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้แรงงานช้างครับ ปล่อยให้เขาเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวมีความสุขอยู่ในป่า เหมือนกับที่พวกเรามนุษย์อยากจะมีความสุขกันยังไงล่ะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ